ผู้ชนะแล้วนี่
สวัสดีครับมรดกเพชรมวยเด็ด789ครับ
มรดกเพชรมาได้789เอาถามถึงลูกนั้นเลยนะ
ครับ
ไอ้ลูกนั้นนี่พูดชกเขาบอกว่าเขาศอกเขาโดนเราเต็มๆยังไง
นี่ผมพูดตรงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมล้มไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันจังหวะใช่ครับ
อ๋อล้ม จังหวะล้มลงไปถึงพื้นนี่เราตัดสินใจลุกขึ้นมา
ก็
ตอนนั้นลุกไง
ไม่ได้เมาแล้วอะไรก็เลยลุกขึ้นมาครับ
รีบลุกหรือ
ครับรีบลุกเลยครับ
รีบลุกเลย
ครับผม
คิดว่ากรรมการ
แต่ว่าโดนหรือไม่โดนผมอันนี้ผม
อ๋อ
ไม่ทราบจริงครับ
คิดว่ากรรมการจะนับไหมจังหวะที่ลงไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
อ๋อก็คือไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเราต้องลุกก่อน
ครับ ต้องรู้ก่อนครับ ครับผม
เรื่อง นับไม่นับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ลุกมามีอาการไหมไม่มีอะไร
ไม่ ได้มีอาการเมาอะไร
ไม่มีอาการแต่ว่าจังหวะที่โดนศอกเข้าไปตอนนั้นเหมือนกับมันวูบไหมนะ
ไม่รู้โดนหรือไม่โดนเหมือนกันครับ
เราก็ไม่รู้ใช่ว่าโดนศอกหรือโดนอะไร
ใช่ครับไม่รู้โดนไม่โดนโดนหรือไม่โดนเหมือนกันครับ
อ๋อ มันเหมือนกับว่ามันจอมันดับไปพักหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้สึกอะไรครับแต่ผมไม่รู้โดนหรือไม่โดนอันนี้ก็ไม่รู้
อ๋อ
ไม่รู้ครับ
มีสติแต่ว่ามีสติที่ลุกขึ้นมา
มีสติครบร้อยครับ
อ๋อก็นั่นแสดงว่ามันอยู่ที่ดุลยพินิจของกรรมการใช่ไหม
ครับผมครับผม
กรรมการอาจจะไม่นับอาจจะมองว่ามาลกนกรีบลุกขึ้นมาเร็ว
ครับอันนี้ก็อยู่ที่กรรมการผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้มรวยเขาก็มองว่า
อาจารย์เดินมาพอดีเลยพี่เรียกอาจารย์มาถาม
อาจารย์มายัง แล้วเกมมาชกหลังจากโดนลูกนั้นเนี่ย เราคิดว่าเรากลับมาได้ไหม
ก็คิดว่ากลับมาได้ครับเพราะว่า
เพราะอะไร
มั่นใจในสภาพร่างกายด้วยครับ
มั่นใจสภาพร่างกายไอ้ที่เราชนะวันนี้เนี่ยเราชนะลูกไหน
ครับก็ ลูกดักเตะครับดักแทงนะครับ
อ๋อดักติดดักแทง
ครับผม
คู่ชกเนี่ยเหมือนกับเขามองว่าเวทมันใหญ่ไป
ครับผมใหญ่เหมือนกันก็ต่างคนต่างปล่อยมาครับ
ใช่ไหม เขาขอเราปกติเราชกพิกัดเท่าไหร่
ผมปกติชก140ครับ
อ๋อถ้างั้นไฟหน้าเจอได้เนี่ยเพราะคู่ชกเขาคาใจเขาขอ142 ได้ไหม
อ๋อ 41ก็ได้41ก็ได้
42ได้ไหมเอ้ยวันนี้ชก147เลยนะ
ครับผม
ต่างคนต่างปล่อยขึ้นมา 5 ปอนด์เลย
ครับต่างปล่อย ครับผม
จริงปกติต้องต่อย29ใช่ไหม
ปกติต่อย29นะก็เลยยก29มาใส่วันนี้นะครับ
เลยยกมาอ๋อ
ครับ
ก็เลยปล่อยเวท
ก็เลยยกคู่เรามา
ครับ
อาจจะมีโอกาสเจออีกครั้งหนึ่งนะมันเจอกันมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครับผม ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ครับผมครั้งแรก
โอ้ชกยากไหมอ่ะเชียงรวย
ก็อาวุธเขาหนักครับ
อาวุธหนักนะ
ครับผมเตะซ้ายหนักครับ
เป็นยังไงมาเรียกความกลับคืนมาแล้ว
ก็ดีใจครับ
ฮะ
ดีใจหลังจากแพ้มาหลายไฟต์ติดครับ
ไป แพ้มากี่ไฟต์บอก
3 ไฟต์ครับ
3ไฟต์ติด
ครับผม
จำได้ไหมจำชื่อได้ไหมคนที่ชนะเรา
ก็ดามพลันชัยครับ
ดามใครอีก2คน
ฟุกน้อย
ฟุกน้อยใครอีก
แล้วก็เพชรสองภาคครับ
อยากเจอใคร
ไม่กล้าครับแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่พี่อยากเท่าไหร่เอาบอกพี่เอกหน่อยถ้าเกิด
อะไรครับ
บอกพี่ตีนุ่นพี่
บอกเลยพี่จี
ตีหันหน้าหนีอย่างเดียวเลย
ถ้าจะชกไฟต่อไปเนี่ยพิกัดที่ดีที่สุดเราคือ
ก็40ครับ
140นะใครก็ได้นะโอ้โหลดลงมา
ครับผม